พุดฟางพาง,งครับขนาดจากบาดเดหลวอะไรจะั้งดีหน่ายตั้งเฟรชทั้งเบอร์พักออกับทักทายสบายดีเลยสวัสดีเอฟซีทุกท่านที่กำลงังติดตามนะครับส้ม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสุพรรณบ้านนาเด้อทุกคนเด้อพบกันในบรรยากาศเนมเช้าๆทุกคนเลยคืนนี้ก็จะไปหาการหาการจีน่ายทุกคนมาเมื่อเช้าก็จีน่ายผ้าผมเองพี่น้องทุกคนแต่งยูโงกินก่อนเห็นตรงกับกาวโแก้วแหละโซแก้วเพิกำลังใส่จีน่ายทุกคนเลยไปดูยูกันเลยได้ทางเขตแน่แล้วก็จีน่ายผม ตายเลยในยัดเขาเลยดิมีเขตมีจนโอ้นกบ่ ได้มีลายกใชชเล็กเหรอนดรสกน้เล <c oughs> <ừ> ืมเกลือ่้เลยลงมาทุก สวยนก,กน,นกเลนนที่นายก็มีลายไปเลยแ้นี่มลอแงพาทุกคนไปการเบึงกันา่าคอยยังไหงทางกายคอยก็มีเยอะไปเลย,ยเลยเออเกดใกล้ลูกใกลตันะตบกาฮักกเหตุมาเกแม่ทันะเก

ากิจวัด <othes JI, S 1> แต่ละมือเะลุ่เตาแปลงเห็นปเบอพรอนี้นี้ก็ได้มาเก็ส้ทียหน่อย ติรลอยไปวาระหนึ่งฮะล้างกินไน่ายแกงสะเค็ดมีสิจะกินแกงเค็ดครับกินไ่ายป่ดเดียวปลาก็มีเด้ทุกคนนี่ตบเรียบร้อยเอาเข็ดเช่อก่อน พอกระท่าให้เอาเสิร์ฟพร้อมดีกกับจีน่ามันจิเปอรก่อนเคสซิโบเปอรทุกคนตอนนี้เอาต้มเสิญเคสก่อนตัวแกงเคสหมดนี้นะเสิรญครับจีน่าดูจรีดน้ำก็เสิญหลายนะเพราะว่าทางข้อโคข้เพิร์กำลังกุยน้ำ ต้องได้กินแต่้าน้อยนึงเออเขาตัวเลาะตัวเล็กเข้าไปหงเห็นยางบักอายกับน้องปุ้งปุ้ยหเห็นอยู่เหามุกมีท่านเขา

ช,ช่วชชแเลยเปดจโตดักเลยยังธนาภูพักมาซื้อตดยทีเลยเปย์แล้วแหละอันเกนะมั้่ กูเส้นำไลยที่นาย

พอแล้วชิมดูทุกคนมีร่้งหรอวันนีน้อนึงก็พอแหละมือเสร็จหายอ่ะดีแล้วเจ้าเสือจ่าท้องแล้วท้องเย็น รถตุ๊กๆมาขายถึงไงโอเคกายลงมือก่อนเลยทุกคนมามามาขินข้าวกินน้ำแล้วกันแกงเคสแกงเคสทุกคนเลยลกแกงเคสชื่อ เก็นเชสเธอกี่หน่ยมามา,มาพ่อแม่พี่น้องมเข้าน้ำกันแส่บสบไปน้ำกันเีน้องมุกเฮาล่ะปุกพุ้ยปุกปุ้ยเด้แม่เด้ ตักบาทเดียวอะไรตังดที่น่าตั้งเพต่าง,งเบอร์พักอ,อ,อันนี้กี่ยออน,นี้กี่อยนเก็อืนนอแบากอเวลากินไปได้ขึ้นทั้ง,ไไงอนานะ ได้วกินน้ำเพรสแล้วก็กินได้พร้อมเข้าติดมือข้าติดมือวะน้องมุกขักขนาดทุกคนเลยทุกคน,นอยากกินข้าวกินน้ำก็ทุกคนเถอะสำหรับคลิปวิดีโอการแต่งยุคฮอกกินทุกคนแกงเค็ดน,น้อยเสื้อครับอ่ากินได้โอ้แสบขก<ม>าขกทุกคนเลยกิน,นข้าวกินน้ำก็อิ่มไปทีมเลยข,ขอขอบคุกณเจอาเอฟซีที่ติดตามนะครับส้มวิดีโอนี้เสร็จเรบ คลิปหนะ้าอีพีนานะพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็เชิญจบไปแต่เพลงที่นี้ก่อน